คือเมื่อไม่นานมานี้นะคะ พัดมีอาการปวดเข่าและพัดก็ไปเช็คฟอร์มการออกกำลังกาย ปรากฏว่ามันก็ปกติดี พัดเลยไปปรึกษาเพื่อนพัดนะคะ ที่เขามีอาการปวดเข่าเรื้อรัง และเขาบอกว่านักกายภาพของเขาเนี่ยแนะนำให้ทำสิ่งนี้ ปรากฏว่าพัดทำตามแล้วมัน work มากๆทุกคน คือการฝึกเดินถอยหลังทำท่านี้นะคะ วันละประมาณ ห้าถึงสิบ นาที มันจะทำให้กล้ามเนื้อรอบหัวเข่าเนี่ยแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าใครนะคะกังวลเพราะว่าตอนนี้ปวดเข่าอยู่ ฝึกแบบนี้จะรู้สึกปวดเข่ามากขึ้นไหมเอาจริงๆทุกคนพอเราเดินถอยหลังเนี่ยเราจะได้ฝึกกล้ามเนื้อแบบที่มันมีแรงกระทำกับเข่าเนี่ยน้อยกว่าเวลาเดินไปข้างหน้าด้วยซ้ำการฝึกเดินถอยหลังเนี่ยเราจะฝึกบนลู่วิ่ง treadmill ก็ได้ หรือว่าจะฝึกบนพื้นปกติก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ส่วนตัวนะคะพัดรู้สึกว่าการฝึกบนลู่เนี่ยมันง่ายกว่า ขนาดลู่เนี่ยก็มีผลเหมือนกัน คือถ้าลู่ใหญ่เนี่ยก็จะฝึกง่ายกว่าหน่อย แต่ถ้าลู่เล็กนะคะ ทุกคนก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง อาจจะต้องหาที่จับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะล้มได้ ความเร็วความชันเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ไม่มีถูกผิดเลยค่ะทุกคน มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรได้แค่ไหน อย่างพัดเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ สี่ ความชันประมาณ ห้า เริ่มต้นเท่านี้สำหรับพัดถือว่าโอเค แต่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องเริ่มเท่าพัดก็ได้ เอาที่เราโอเคแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป ถ้าใครที่ฝึกกับพื้นปกติเนี่ยอยากจะเพิ่มความหนักก็อาจจะถือ load ไปด้วยก็ได้ การเดินถอยหลังเนี่ยพัดว่ามันเป็นวิธีการฝึกที่ง่าย แต่ว่าได้ผลลัพธ์ที่มันเยอะ ช่วยทั้งเรื่องของอาการเจ็บเข่ารวมไปถึงป้องกันการเจ็บเข่าในอนาคต ฝึก balance แล้วก็ฝึกสมองได้ดีมากๆ